หากถ้าจำเป็นปลงชีวิต บ้านเชียงรายอาจจะย้ายไปอยู่ คุณนกสินจัยกับไลฟ์สไตล์แบบ slow life แบบที่หลายคนฝันใฝ่ พาชมบ้านที่ปลูกไว้ สี่ ปีรอสถานการณ์ปกติ ตั้งใจเปลี่ยนบ้านในไม่ช้า เยี่ยมชมป่านกสินจัยที่จังหวัดเชียงราย ปลูกไว้ สี่ ปีแล้ว เตรียมเปลี่ยนเป็นบ้านไม่เพียงเท่านั้นค่ะ นกสินจัยยังได้พาชมป่าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่ปลูกไว้กว่า สี่ ปี เธอนั้นได้เตรียมพื้นที่ป่าและเตรียมตัวปลูกสร้างบ้านค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นแฟนคลับของนกสินจัยก็สามารถติดตามไลฟ์สไตล์และการเดินทางการท่องเที่ยวของเธอได้ในอินสตาแกรมส่วนตัว นกสินจัย ที่เจ้าตัวนั้นหมั่นลงภาพสวยๆ สถานที่งดงาม รวมไปถึงเกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์เรื่องโบราณสถานอีกด้วยค่ะ นกสินจัยเล่าว่าแต่งงานกันมา สามสิบสาม ปี ขอทดสอบใจนิดหนึ่ง ถามปุ๊บตอบปั๊บ แต่ถ้าเลือกให้ไปทะเลกับภูเขาจะเลือกไปไหน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตอบเหมือนกันนั่นคือทะเล และเมื่อถามถึงเดทแรกของทั้งคู่ของคุณนกสินจัยกับคุณนกฉัตรชัย ทั้งคู่ก็ตอบอย่างรวดเร็วว่าร้านท่านหญิงค่ะ แต่สำหรับนกสินจัยบอกว่าจำไม่ได้ แต่สำหรับดาราห้ามเป็นเพื่อนกัน และตอนนั้นก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ด้วยกันทั้งคู่เลยงานนี้ นกสินจัยก็ตอบทันทีว่าเขาไม่ได้ห้ามแต่ต้องแอบ แต่เมื่อถูกถามว่าจีบกันอย่างไรงานนี้นกสินจัยก็โบยถามภรรยาว่าจีบกันยังไงค่ะ และนกสินจัยก็เสริมต่อว่าทุกปัญหาไม่ได้มีสูตร แต่สถานการณ์ก็แล้วแต่คู่ อย่างเราทำไมไม่คุยกันเป็นปีๆ ก็เพราะว่าถ้าคุยเลย แต่ถ้าไม่คุยเลยอย่างพี่นกชายบอกว่าคือต่างคนต่างเดินค่ะ รู้ว่าเราต้องใช้เวลารอให้ทุกอย่างมันผ่อนคลาย ทุกอย่างต้องปรับไปตามสภาพของคนสองคนและสิ่งแวดล้อมค่ะ เมื่อถามว่างอนกันนานที่สุดกี่วันก็ตอบเลยว่าก็เป็นปีๆเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ